สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียน และผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
คราวที่แล้ว
เอ่อคราวที่แล้วเนี่ยเราคุยถึงเรื่องของมงคลสามสิบแปดประการแต่ว่ายังไม่ครบทั้งสามสิบแปดประการ
ค่ะ
อาจารย์ก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะถ้าไม่ต่อเนื่องทั้งสามสิบแปดประการเนี่ยจะได้ไหม
ได้สิคะ
ได้ใช่ไหมครับอ่านะครับ
ได้ เพราะว่า
ครับ
เวลาเรามีแค่ครั้งละประมาณ สามสิบ นาที
ครับ
ถ้าอาจารย์อ่านชื่อ หนึ่งถึงสามสิบแปด อะจบค่ะ
ครับ
แต่ว่าคุณผู้ฟังก็จะติดค้างเหมือนที่ดิฉันติดค้าง ดังนั้นดิฉันก็จะทำหน้าที่แทนลูกศิษย์เรียนถามอาจารย์ถึงสิ่งที่เป็นข้อข้องใจ
ครับ
จะได้เข้าใจไปทีเดียวในภาพรวมก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวพออาจารย์พูดถึงมงคล สามสิบแปด ประการครบ เข้าใจความหมายพื้นฐานแล้ว เราค่อยไปลงในเชิงวรรณคดีวรรณกรรมตามองค์ความรู้ในหลักสูตรกัน
ครับขอเรียนนิดนึงว่าถ้าเผื่อนักศึกษากศนก็ดีนักเรียนในระบบโรงเรียนหรือผู้ฟังที่เคารพรักมาฟังตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้เข้าในส่วนที่เป็นตัวมงคลสูตรจริงๆและตัวมงคลสูตรคำฉันท์แค่เพียงว่ามีคนถอดออกมาเป็นตัวข้อๆของมงคลให้ฟังง่ายๆก่อนนะครับ
แปลไทยเป็นไทยเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราก็ว่ากันต่อเลยครับอาจารย์พนอครับ
ค่ะ มงคลข้อต่อไปเลยนะคะ
ครับผมวันนี้ก็จะเริ่มมงคลข้อที่ยี่สิบเอ็ดไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย
ธรรมก็คือธรรมะนะคะ
มงคลที่สิบหกบอกว่าให้ประพฤติธรรม
ก็คือให้กระทำ
ใช่ครับให้ทำแต่ว่ามงคลที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยย้ำลงไปว่าอย่าลืมนะอาจารย์นึกออกไหมครับย้ำมงคลที่สิบหก
ค่ะ
อ่ะสมมุติว่าผมบอกว่าอาจารย์พนอผมใส่บาตรอาจารย์ก็ต้องมาถามว่าอาจารย์ขาอาจารย์ใส่ทุกวันป่ะหรือว่าอาจารย์ทำทุกครั้งไหมคือหมายความว่าบอกว่าเราใส่บาตรแต่ว่าไม่ได้บอกว่าถี่ห่างแค่ไหน
ค่ะอาจารย์
นะครับแต่ว่าในมงคลข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายคือทันทีที่มีโอกาสมีเวลาหรือมีจังหวะที่นึกได้ต้องทำบุญทันที
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ย
บางคนน่ะไปเกิดความทุกข์ เพราะตั้งใจใส่บาตรทุกเช้า ทุกเช้านิมนต์พระมารอรับบาตรหน้าบ้าน
ครับ
พอไม่ได้ทำก็รู้สึกวันนี้ตัวเองผิด ไม่ได้ทำความดี ไม่ใช่นะคะ
อ่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะอ่าไม่ใช่
อ่านะครับ ต่อไปมงคลข้อที่ยี่สิบสองมีความเคารพโอ้ผมว่าคำว่าเคารพเนี่ยได้ทุกเรื่องเลยอาจารย์พนอครับ
กว้าง ครอบจักรวาลเลย
ครับคือความเคารพเนี่ยมันมองไปในทุกสิ่งทุกอย่างสมมุติว่าอาจารย์จะเข้าไปในวัดอย่างเงี้ยอาจารย์ถอดรองเท้านี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพแหละ
แล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยมิดชิด
อ่าอาจารย์เห็นไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพ
ซึ่งเราดูได้ชัดเจนเลยว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยขาดความเคารพเนี่ยมงคลจะไม่เกิดกับตัวเองเลยเห็นไหมครับในวัดเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยต่อไปมงคลที่ยี่สิบสาม
<chuckles>
นอบน้อมถ่อมตนหรืออ่อนน้อมถ่อมตน
ค่ะ
นะอันนี้ดีแน่นอนเลย มีความสันโดษ
แปลให้ดีนะคะ
สันโดษนี่ไม่ได้แปลว่าเก็บตัวเงียบ
ไปอยู่คนเดียว
ปิด อ่าไม่ใช
ปลีกวิ่เวกไม่ใช
นะครับ
่
คำว่าสันโดษแปลว่าอาจารย์พอใจในสิ่งที่อาจารย์มีทุกวันนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
เหมือนอย่างที่เราคุยกันนะนะผมเนี่ยขับรถ
<chuckles> แซวอีกแล้ว <chuckles>
ผมขับรถคนเดียว แล้วผมนั่งคนเดียวซื้อรถมาคันนึงก็ขับส่วนใหญ่นานๆจะมีจะไปครอบครัว
ค่ะ
นอกนั้นขับคนเดียว
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ไม่ซื้อรถอาจารย์ก็พอใจในการที่อาจารย์จะนั่งรถเมล์บ้างรถตู้บ้าง
รถแท็กซี่บ้าง <chuckles>
ก็แล้วแต่นะครับ จริงๆถามว่าซื้อก็ซื้อได้แต่ว่าอาจารย์ก็มีความรู้สึกว่าเออกับการนั่งรถเมล์อาจารย์ยังคงอิ่มเอิบอยู่
มีความสุขอะ ดิฉันง่วงดิฉันก็หลับ <laughs>
ใช่ไหมครับ เออเห็นไหมครับนะฮะแล้วก็พอใจในสิ่งที่เรามีขนาดนี้คือไม่ได้ไปแสวงหาหรือว่าต้องตะเกียกตะกาย
เป็นเครื่องประดับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดิฉันโดนเพื่อนว่า โดนญาติพี่น้องว่าเหมือนกัน
อืม
ทำไมไม่รู้จักซื้อรถ
อืม
ดิฉันก็บอกว่ามันไม่จำเป็นน่ะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ดิฉันไปไหนก็รถเมล์รถตู้รถแท็กซี่ เพราะว่ามันไปกันคนละทิศละทางทุกวัน
ครับ
ไม่ได้ใช้รถ แล้วดิฉันอัดเสียงบางทีมืดๆค่ำๆเหนื่อย
อืม
ง่วง ขับรถกลับบ้านอันตรายอีก อันนี้องุ่นเปรี้ยว
<laughs> นะครับเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ยอาจารย์ก็แสดงความสันโดษอาจารย์จำได้ไหม
<chuckles> <laughs>
อาจารย์บอกว่าอาจารย์มีโทรศัพท์แม่
แซวดิฉันอีกแล้ว
มีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วอาจารย์ก็จะไปอัปเดตโปรแกรมไลน์อะไรของอาจารย์ไม่ทราบปรากฏ
<chuckles> ดิฉันจะต้องลงทะเบียนไปงานแล้วเขาให้ลงทะเบียนด้วยการสแกน
อ่า
คิว อาร์ Code
อ่า
ดิฉันก็ต้องทำตามระเบียบปรากฏสแกนไปเครื่องมันบังคับให้ดิฉันอัปเดต
ครับ อืมนะครับ
โปรแกรม ไลน์
ครับ
พออัปเดตไปปุ๊บ มันก็วิววิววิวด้วยการโหลดแอปนานเกินไป ดิฉันก็ใจร้อน
ครับ
ไปกดเพื่อจะให้มันหยุดหมุนหมุน
ครับ
มันเลยถอน ไลน์ออก
นั่นแหละครับ
อาจารย์ใจเด็ดเลยแซวดิฉันว่า อาจารย์ครับ ผมว่าตอนนี้โทรศัพท์มันก็ถูกตั้งหลายยี่ห้อแล้ว
อืมอืม
ดิฉันไม่ได้อายนะคะ แต่ดิฉันยังใช้ของดิฉันได้อยู่อะ
อืมนั่นแหละครับเนี่ยเป็นตัวอย่างคือไม่ได้ชมว่าอาจารย์พนอดีแต่หมายความว่าใครก็ตามที่มีแนวคิดแบบนี้ผมว่านั่นคือความสันโดษผมต้องการจะยกให้เห็นว่าความสันโดษไม่ใช่ของที่ว่าเสียหายนะครับหรือประเภทแบบขี้เหนียวแบบไม่ยอมอะไรไม่ใช่
ค่ะ โอ้ดิฉันไม่ใช่ขี้เหนียวนะ
ครับ
จะบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้กันอยู่ ตอนแรก ศูนย์แปดหนึ่ง ใช่ไหมคะ
ครับ
ดิฉันใช้ตั้งแต่ ศูนย์แปดเก้า ตอนนั้นต้องไปสอนที่ราชภัฏสวนสุนันทามันจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์
ครับ ครับ
โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นเครื่องที่สามของดิฉันเอง แต่ดิฉันไม่ได้ไปสอนสวนสุนันทามาเกินสิบปีแล้ว
อืม อืม
<laughs> คิดเองนะคะ ศูนย์แปดเก้า
ครับ
รุ่นนั้นจนวันนี้พนอเพิ่งมีโทรศัพท์เครื่องที่สาม
อืม
ใช้กันจนพังไปข้างหนึ่ง
ครับสรุปว่าก็คือพอใจและอิ่มเอิบในสิ่งที่เรามีอยู่
ใช่
แล้วก็ไม่ทะเยอทะยานไปแสวงหาอะไรให้มันมากเกินการไป
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์มีความสันโดษอาจารย์ก็จะมีมงคลในชีวิต
สาธุ
ครับต่อไปหลายคนมีแน่นอนความกตัญญู
ใช่
นะครับ ฟังธรรมตามกาล คือคำว่าฟังธรรมในที่นี้ไม่ได้แปลว่าต้องไปฟังธรรมะอย่างเดียวนะ
ต้องไปนั่งแต่งชุดขาวพับเพียบเรียบร้อยต่อหน้าพระคุณเจ้าเสมอไป
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลยครับ หมายถึงว่าถ้าสมมติวันนี้เขามีพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เป็นองค์ความรู้เรื่องอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรามีความรู้สึกจรรโลงใจขึ้น ทำให้จิตใจเราดีงามขึ้น เราอิ่มเอิบขึ้นไปฟัง นั่นแหละก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการฟังธรรมตามกาลแล้ว
หลายคนเข้าใจผิดขออนุญาตเพิ่มเติมอาจารย์ใจเด็ดได้ไหมคะ
อืม ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
เดียนเคยถึงขนาดต้องคอยไปถามผู้ประสานงานว่าวันไหนคุณหมออมรามาริลาท่านจะมาบันทึกรายการหรือมาออกอากาศสด
ฮะ
เพราะดิฉันน่ะมีคำถามที่ทำให้ดิฉันไม่สบายใจอยู่หลายวันมาก
อืม
มีเพื่อนคนหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ไปวัด
ครับ
ไม่ค่อยได้ตักบาตรและไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของศาสนพิธีใดๆ
ครับ
แต่ต่อมาเนี่ยพอใกล้จะเลิกทำงานก็มีเพื่อนที่ชวนไปปฏิบัติธรรม
ครับ
นุ่งขาวห่มขาวที่นู่นที่นี่ที่นั่นสามวันห้าวันเจ็ดวันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เธอไปบ่อย แล้วก็กลับมาเธอก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเธอไปแล้วเธอได้ความสุขนั่นนี่นู่นดิฉันก็อิ่มเอิบใจไปด้วยแล้วเธอก็พยายามชวนดิฉันดิฉันก็ไม่เคยมีเวลาไปกับเธอแต่เธอก็บอกดิฉันว่าดิฉันต้องไปวัดนะ
อืม
ต้องไปฟังพระ
ครับ
ต้องไปฟังคนอื่นพูด
ครับ
และต้องไปแต่งขาวห่มขาวอย่างนี้กับเธอบ้าง
อืม
ดิฉันก็บอกว่ายังไม่มีโอกาสไปทำแบบนั้นแต่ดิฉันก็ปฏิบัติแบบที่คุยกับอาจารย์ใจเด็ดเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์ทราบไหมคะว่าเธอหวังดีกับดิฉันถึงขนาดโทรไปหาน้องชายดิฉันให้มาบอกกับดิฉันว่าดิฉันต้องไปวัด
อืม
ต้องไปนั่งฟังพระ
ครับ
เดือนก็เลยต้องขอคำตอบจากคุณหมออมรามาริลา
ครับ
ว่าสิ่งที่ดิฉันปฏิบัติเนี่ยกับสิ่งที่เพื่อนมาแนะนำเนี่ยทางไหนที่ถูกต้องชัดเจนเหมาะสมกว่ากันค่ะ
ครับ
ดิฉันขออนุญาตไม่เฉลยนะคะ
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะอาจารย์
ต่อไปมงคลที่ ยี่สิบเจ็ด มีความอดทน โห ทุกวันที่เราต้องอดทนทุกอย่างเลย
อดมากเลยค่ะ
ไม่ใช่อดแบบไม่มีกินไม่ใช่ครับ
อดอดอดมากเลยค่ะอดทน
โอ้โห นะครับ ทุกวันนี้มันจะมีคำอยู่คำอาจารย์ครับ หัวร้อน เด็ก เด็กสมัยนี้ใช้คำนี้ ผมว่าเข้าใจคิดเลยนะ คือทุกอย่างต้องอดทนอาจารย์ครับ คือเราก็ไม่ใช่แปลว่าคนทนอะไรไม่ค่อยได้อะนะ แต่บางทีเขาก็ไม่เกรงใจเราเลยอะ ถ้าอาจารย์มีความอดทนมากเท่าไหร่ อาจารย์ก็จะมีมงคลในชีวิตมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ ต่อไปมงคลที่ ยี่สิบแปด เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ว่านอนสอนง่ายอาจารย์ครับ
โอ้โหอาจารย์วัยรุ่นเขาบอกปวดตับอ่ะคือมันมันว่ายากสอนยากกันไปทุกทีทุกทีแล้ว
<chuckles> อืม นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเออมันมีอยู่คำหนึ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยว่ายากสอนยากก็คือทิฏฐิทิฏฐิเนี่ยมันคือความเห็นชอบของตัวเองนึกออกไหมครับแต่ว่าคุณจะเป็นลักษณะแบบทิฏฐิที่แบบคิดไปคนเดียวอ่ะตะแบงไปคนเดียวเลยอ่ะคือเดี๋ยวนี้ในสังคมปัจจุบันนี้อาจารย์ครับมันมีมุมหนึ่งที่เราคิดไม่ถึงหรือเป็นมุมที่ยุคเราเขาไม่เอามาคิดกันผมไม่ยกตัวอย่างเพราะถ้ายกมันจะกลายเป็นเรื่องยาวแต่หมายความว่าบางทีเขาก็ตะแบงขึ้นมาด้วยลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่าตะแบงนะแต่จริงๆเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้
ค่ะ ถือดี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับเอาเป็น
เขาเรียกเชื่อมั่นในตนเองสูง
อ่าใช่ไหมครับคราวนี้พอเวลาที่เราต้องการจะขมวดหรือเราต้องการจะทำอะไรให้มันเสร็จสิ้นเนี่ยก็มาติดอยู่ตรงนี้ว่าไม่สามารถจะลงจะขอมติเพื่อให้การประชุมผ่านไปอ่ะก็ไม่จบสักทีอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ได้แปลความหมายว่าเขาไม่ดีนะแต่หมายความว่าคนโบราณจะสอนว่าเอออะไรที่มันมันเห็นชอบเห็นดีงามก็ควรจะคล้อยตามเขาไปเถอะนะครับอืมอย่าอย่าไปขัดขืนเขา
ค่ะ ค่ะ มันไม่มีเส้นบรรทัดวัดและไม่มีน้ำหนักชั่งตวงได้นะคะ
ครับ
มันคือความเหมาะสมที่ต้องประมาณเอาณสถานการณ์แต่ละอย่างค่ะ
ครับต่อไปมงคลที่ยี่สิบเก้าเห็นสมณะ
เห็นสมณะ
อืม
เอ่อ นักบวชไหมคะ
เราไม่เอาคำว่านักบวชแต่คำว่าบุคคลใดก็ตามแต่ที่พยายามจะละกิเลสหรือหรือวางอะไรนะครับเรียกวางความสงบคือไม่ได้แปลว่าเป็นผู้บรรลุแต่หมายความว่าเป็นคนที่อาจารย์เคยเจอคนที่ประเภทแบบใจเย็นนิ่งนิ่มแล้วก็ยิ้มทุกอย่างคือ
คืออยากจะใช้คำว่าผู้ปฏิบัติ
ก็ประมาณนั้นนะแต่คนบางคนไม่ได้ปฏิบัตินะอาจารย์ครับแต่เขาเข้าใจอย่างรวดเร็วเลยอะนะครับสมมุติว่าพอเวลาจะเข้าแถวซื้ออาหารพอยืนอยู่พอเราจะถึงเราคนมาแทรกปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นเราเนี่ยต้องโมโหนะแต่คนบางคนเนี่ยอาจารย์ครับเขาก็หลีกให้อ้าวเชิญเนี่ย
นะคะ อ๋อค่ะ อุ๊ย ดิฉันว่าสอนให้คนทำผิด
นั่นแหละคือสมณะถ้าอาจารย์เจอคนประเภทนี้อาจารย์ต้องยอมรับว่าเขาเป็นสมณะ
โอ้โฮไม่ได้
ถ้ามีโอกาสได้คุยได้ยิ่งดี
เหรอคะ
อ่ะดีครับ
แต่ดิฉัน ดิฉันเป็นคนไม่ดีแล้วค่ะ คุณผู้ฟัง พออาจารย์ใจเด็ดยกตัวอย่างอย่างเงี้ย <chuckles> ดิฉันไม่ยอม
<laughs>
แต่ไม่ได้ลุกขึ้นไปชงเช้งกับเขานะคะ
อืม ครับ
มันเป็นเรื่องที่ก่อชนวนให้เกิดเรื่องร้ายๆกันมาเยอะแล้วนะ
ถูกต้องครับแต่ว่าอาจารย์ต้องพยายามฝึกก็ถ้าฝึกได้ก็จะดีผมเจอบ่อยมากเวลาขับรถอ่ะบางทีผมก็ขับใจคือเราก็รู้ว่าเนี่ยต้องไปตามทางเนี้ยแต่คนบางคนมาถึงก็ปาดปุ๊บเข้ามาเลย
อุ๊ย เมื่อวานดิฉันก็เจอ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ตบขวาสุดเลนสีหักพรวด
อืม อืม
โอ้โห
เห็นไหมครับ
รถที่ดิฉันนั่งมาด้วยนะคะ
ครับ
เธอตกใจจนกระทั่งมือสั่นเลยอะ
อืมเนี่ยอย่างเงี้ย
อื้อหือ
นะครับเราก็ต้องนิ่ง
เห็นสมณะ
อ่านะครับเอาต่อไปนะครับมงคลที่สามสิบสนทนาธรรมตามกาล
อ่า อันนี้ชัดและง่าย
อ่านะครับอันนี้ตรงเลยหมายความว่าอาจารย์เหมือนเหมือนไปถกเถียงอะแต่ว่าถกเถียงในข้อธรรมะนะ
ค่ะ
คือไม่ได้แปลความหมายว่าอาจารย์บอกอาจารย์บอกว่าเนี่ยติ๋มจะไปทำบุญโอ้ยอาจารย์ไปทำทำไมบุญเสียเงินโดยอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่
อันนี้ตะแบง <chuckles> อันนี้ไม่ใช่แต่ถ้าที่ยกตัวอย่าง
นะครับไม่ใช่ อ่าใช่ที่อาจารย์ยกตัวอย่าง
เมื่อสักครู่แล้วดิฉันไม่มีคำตอบ
อ่า
ให้คุณผู้ฟังตอบเองเนี่ย นั่นแหละค่ะ คือข้อถกในเรื่องของธรรมะ
ธรรมะอ้าวต่อไป
ค่ะ
มงคลที่สามสิบเอ็ดบำเพ็ญตบะ ตบะเนี่ยนะครับเด็กพูดกันเยอะใครๆก็พูดว่าเออ
ตบะแตก
ตบะแตกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ครับตบะเนี่ยก็คือกิเลส
<laughs> ตบะ
อ่ะ
คือกิเลส
แล้วเราเผากิเลส
เผากิเลสคือดับกิเลส
ใช่ตบะคือการดับกิเลสเผากิเลส
ค่ะ
แต่ว่าในอินเดียบางทีเขาก็เผากิเลสโดยยกตัวอย่างเช่นถ้าอาจารย์หนาวเนี่ยอาจารย์เผาความหนาวเนี่ยโดยการไม่ใส่เสื้อแล้วก็เอาน้ำราดตัวให้มันหนาวเข้าไปอย่างนี้ผมว่ามันก็งงๆกันนะ
โอ้ไม่ได้อะค่ะไม่ไหว
ในในอินเดียเขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ
เข้าใจค่ะแต่มันป่วยได้เลยนะคะ
นะครับ อ่าใช่ครับเขาบำเพ็ญตบะแบบนี้สมมุติอากาศร้อนมากอาจารย์ครับเขาก่อกองไฟ
อ๋อเพื่อให้ทน
แดดเปรี้ยงเลยเนี่ย มันก็เขาก็บอกมันเผากิเลสอะแต่ผมชอบตรงคำว่าถ้าเราบำเพ็ญตบะเนี่ยก็คือรู้จักคุมตัวเองไม่ให้ไหลไปตามกิเลสนะครับคุมตัวเราเองไม่ให้ไหลไปตามกิเลสก็แล้วแต่ครับมันจะเป็นกิเลสตัวไหนก็ตามเราคุมไว้ไม่ให้มันไหลไม่ให้มันหลงไปในเรื่องกิเลสเหล่านั้น
อ๋อ อาจารย์ใจเด็ดบอกว่า ผมซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาแล้วอาจารย์พนอ เนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่า
ดิฉันเห็นโอ้สวยเนาะ
ครับ
น่าเป็นเจ้าของ
นี่แหละ
แต่ดิฉันก็บอกตัวเองว่า อย่าเพิ่งซื้อเลย มันยังไม่จำเป็น
อืม นั่นแหละครับ
อย่างนี้ใช้ได้ไหมคะ
ใช่ครับถือว่าเป็นตบะเพราะว่ากิเลสไงครับคือความอยากมันก็เป็นกิเลสถูกไหมครับ
ค่ะ
อย่ามองว่ากิเลสจะต้องใหญ่โตเล็กนิดเดียวก็ได้
ค่ะเอาง่ายๆเนาะ หรือบางทีเนี่ย โอ้โห สเต็กแซลมอน น่ากินจังเลยแต่จานละพัน
ครับ อื ม ครับ
ถามว่าพนอจะซื้อกินไหม ถึงอยากก็ไม่กิน
อืม <laughs>
<laughs> อ้าวต่อค่ะ
อ่าต่อไปนะครับมงคลที่สามสิบสองอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับประพฤติพรหมจรรย์
โอ้ อาจารย์คะ เวลาหน้าฝน <laughs> เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต และเป็นความขำ
ทำไมครับ
คุณผู้ฟังที่เคารพรัก
อ๋อ
เมื่อก่อนเราจะเคยได้ยินว่าฝนจะตกเนี่ย ทำยังไงดี จะมีงานใหญ่มีงานสำคัญ
อ่า
ไปปักตะไคร้ไป
อ่า
แต่ไม่ได้แปลว่าอาจารย์ใจเด็ดไปปักตะไคร้ได้นะ
ครับ
ต้องหาสาวพรหมจรรย์
อืม
แล้วก็ไปอธิษฐานจิต เอารากตะไคร้ชี้ฟ้า เอายอดตะไคร้ทิ่มดิน
<chuckles> ครับ
นั่นแหละไปปักหรือไปปลูกตะไคร้
ครับ
เพื่อฝนจะได้ไม่ตกหลอกพระพิรุณ
ครับ
แต่สมัยเนี้ยเขาบอกว่าไม่มีใครกล้าปักตะไคร้ เพราะกลัวถูกประจาน
อืม
เดียนเข้าใจว่าเขาเข้าใจผิดกัน
ใช่
ถูกไหมคะอาจารย์ใจเด็ด
ใช่ครับใช่ครับ
คำว่าประพฤติพรหมจรรย์ หมายความว่า
การควบคุมพฤติกรรมทางเพศของตัวเอง
แค่นั้นนะคะ
ครับ
แค่นั้น แต่ถ้าในทางปฏิบัติที่ดิฉันพูดพิธีกรรมสาวพรหมจรรย์ที่กวนข้าวทิพย์
อ่าครับ
แปลว่ายังไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย
อ่า
อันนี้ดิฉันพูดชัดๆตรงๆ แปลว่านางยังเป็นสาวบริสุทธิ์
สาวพรหมจรรย์แต่นี่ประพฤติพรหมจรรย์คนละแบบกัน
อ่า อันนี้คือต้องอธิบายให้เข้าใจทุกมุมเลยแต่ประเภทอยู่บนรถไฟฟ้า
ครับ
ขึ้นรถลงเรือ มันต้องโดนผู้ชาย ผู้ชายก็ต้องโดนผู้หญิง อันนี้ไม่ได้แปลว่าคุณเสียพรหมจรรย์นะคะ ต้องอธิบายกระจ่างกระจ่าง
ครับ
มันมีคำสั้นๆคำเดียวที่ดิฉันเป็นผู้หญิงต้องอธิบายตรงๆว่าการที่ยังอยู่ในเพศพรหมจรรย์ แปลว่าคุณยังเป็นสาวบริสุทธิ์ ไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย
อืม
แค่นั้นแหละค่ะ
ครับต่อไปนะครับมงคลที่สามสิบสามอาจารย์ฟังแล้วอาจารย์อย่าเพิ่งแปลตกใจนะ
ค่ะ
เห็นอริยสัจ
อริยสัจสี่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ใช่เราคิดว่าอริยสัจสี่นี้คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะเราจะตรัสรู้เหมือนท่านได้ยังไงอ่ะไม่
ทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ครับคำว่าเห็นอริยสัจนั้นหมายถึงเข้าใจความจริงของชีวิตอาจารย์ก็มา
เข้าใจความจริงของชีวิต
มาแตก ทุกข์สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์วิธีดับทุกข์ใช่ไหมครับหนทางของการดับทุกข์และวิธีดับทุกข์นี่ไงในสี่อย่างเนี่ยมันคือข้อเท็จจริงหรือความเป็นจริงของชีวิตเราเรียกว่าอริยสัจอย่าไปเข้าใจว่าโอ้จะไปบรรลุธรรมชั้นสูงไม่ใช่แค่ขอให้ใจเข้าใจว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันอยู่ในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอยู่แล้วขอให้เข้าใจตรงนี้แล้วก็รับมันให้ได้นะครับเราเรียกว่าเห็นอริยสัจมงคลประการที่สามสิบสี่ยากขึ้นไปอีกครับทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ต้องบำเพ็ญ
ที่
มาก
ครับคือทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้หลุดพ้นนะครับทำให้หลุดพ้นเลยคือ
ค่ะ คือไม่ต้องเกิดแล้วไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารแล้ว
ไม่ต้องเกิด ครับ หลายคนไม่เข้าใจนะอาจารย์พนอครับทุกวันนี้ถ้าเรายิ่งเห็นชีวิตมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยแต่ก็ไม่ได้มีความหมายว่าเด็กๆอายุน้อยๆเนี่ยเขาจะไม่เห็นนะเขาจะเห็นทุกวันเลยเราก็จะเห็นทุกวันฟังข่าวหรือดูอะไรก็ตามแต่อาจารย์เห็นได้ว่าเมื่อเรียนจบรับปริญญาก็มีความสุขดีใจมาถ่ายรูปกันเฮฮาอ่ะพอเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปเยี่ยมมาที่โรงพยาบาลแล้วก็ยื้อกันอุตลุดหมดเลยถูกไหมครับเงินทองมีเท่าไหร่ก็พยายามจะยื้อชีวิตไว้
ค่ะ
อ่ะพอครอบครัวนี้เจ็บไข้ได้ป่วยก็สงสารต้องเข้าไปช่วยเหลืออ่ะครอบครัวนี้เสียชีวิตไปก็ต้องไปอาจารย์จะสังเกตว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วจะทำให้ใจเราเนี่ยเศร้าหมองตลอดเวลาเลย
ค่ะ
และเราก็หนีไม่พ้นผมพูดกับใครอยู่เสมอว่าผมผ่านทุกอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวที่จะเข้าหลักชัยเนี่ยก็คือวันที่จะไปถึงสุดท้ายของถนนที่ไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้การจะไปถึงตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราบรรลุนิพพานนะครับแต่หมายความว่าเราเสร็จสิ้นในภารกิจตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
บนโลกใบนี้
ใช่แล้วเดี๋ยววนมาใหม่อีก
อ๋อ
ถ้าวนอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจออย่างนี้ครับเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็พอตายแล้วก็กลับมาเกิดใหม่วนอยู่อย่างเงี้ยนี่คือความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา
แต่ไม่ทราบแหละว่าคุณจะเกิดเป็นใคร
อันนั้น
อา
ยากหน่อยผมถึงบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนตอนนี้นะรู้ทุกอย่างหมดเลยถูกไหมรีบทำซะแล้วถ้าเกิดวันนึงไปเกิดเป็นกิ้งกือแล้วแกจะรู้ไหมล่ะว่าแกจะใส่บาตรยังไงเออแกจะไปฟังธรรมแกจะเลื้อยไปบนศาลาไปฟังมันเป็นไปไม่ได้เกิดเป็นคนตอนนี้รู้ทุกอย่างทำมาให้มันดีก่อน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
คราวนี้พอถึงเวลาแล้วเนี่ยพอเกิดขึ้นมาก็จะเห็นสภาพแบบนี้เกิดแก่เจ็บตายตอนเกิดก็ดีใจแล้วก็จะมีเสียใจคือทั้งชีวิตอาจารย์ครับยิ่งเราเห็นคนจากเราไปเยอะๆเนี่ยมันหดหู่หัวใจ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดยิ่งคนใกล้ตัวยิ่งไม่อยากเกิดถูกไหมครับแต่มันหลีกไม่พ้นไงเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงสอนว่าถ้าไม่อยากให้มีอย่างนี้ต้องนิพพานอย่างเดียว
ค่ะ อ้อ
คนจึงต้องพยายามเร่งปฏิบัติกัน
ค่ะ
เพื่อให้ไปสู่นิพพานคือนิพพานก็เป็นว่าไปเลยครับอาจารย์ครับไม่ไม่มีมาแล้วโบกมือลาเลยไปจากโลกนี้เลยไม่มีการย้อนกลับมาเกิดใหม่นะครับนั่นก็คือการทำให้แจ้งซึ่งนิพพานก็คือยังไงก็ได้ที่ขอให้เราไปสู่นิพพานให้ได้แต่ว่าไม่ได้ของไปง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ต่อไปมงคลที่สามสิบห้ามีจิตไม่หวั่นไหวอ่าเนี้ยต้องบอกกันหน่อยแล้วเน้นอาจารย์พนอเลย
อุ๊ย
จริงๆอาจารย์ครับ
ตกลงค่ะ อะ ดิฉันตั้งสมาธิแล้วค่ะ
อ้าวคือจิตไม่หวั่นไหวเมื่อถูกกระทบด้วยโลกธรรมทั้งแปดอย่างโลกธรรมแปดอย่างอาจารย์รู้ใช่ไหมครับ
สาธุ
มีลาภ
มีลาภ
เออเวลาคนอื่นเขาถูกหวยรวยเบอร์กันอาจารย์อาจจะไม่ถูกก็ไม่มีลาภ
อ้อ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้อาจารย์อาจจะมียศแต่วันหน้าอาจารย์จะไม่มียศแต่คนอื่นเขาอาจจะได้ยศสูงกว่าเรา
ค่ะ
คำว่ายศคือตำแหน่งหรืออะไรก็ตามแต่เนาะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์มียศอาจารย์มีลาภอาจารย์ก็ต้องถูกนินทา
อ้อ
ถูกไหมครับถูกนินทาแต่ถ้าคนที่เขาเข้าใจความเป็นจริงและเขาเห็นคุณงามความดีของอาจารย์เขาก็จะสรรเสริญแต่ทั้งหลายทั้งปวงถ้าหากว่าอาจารย์มีลาภอาจารย์มียศอาจารย์ได้รับการสรรเสริญอาจารย์ก็จะมีสุขแต่ถ้าอาจารย์ได้สิ่งที่ตรงกันข้ามอาจารย์ก็จะเป็นทุกข์
ทุกข์
นี่คือสิ่งที่เป็นสัจธรรมทั้งสิ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็วนเวียนอยู่ในแปดอย่างนี้เพราะนั้นอาจารย์ไม่ต้องหวั่นไหว
สาธุ <laughs>
นี่ไงครับไม่ต้องหวั่นไหวทำไมผมถึงเน้นว่าอาจารย์ต้องเจอก็อาจารย์เจออยู่ทุกวันนี้ไงจริงไหมฮะ
<laughs>
อ่านะครับอ่านะครับ
อา อา ๆ
นะครับจิตไม่หวั่นไหวยากนะอาจารย์มันมันมันกัดฟันแล้วก็อ่าพูดง่าย
ค่ะ พูดง่าย <chuckles> พูดง่าย ๆ
นะครับแต่ว่าถ้าอาจารย์ทำได้นะอาจารย์จะได้มงคลที่สามสิบห้า
ทำได้ครึ่งเดียว <laughs>
โอ้ยถ้าอย่างนั้นอาจารย์ก็ไปมงคลที่สามสิบหกไม่ได้แล้ว นะครับ
<chuckles> ค่ะ
มงคลที่สามสิบหกนี่มีจิตไม่เศร้าโศกวางเฉยเลยอาจารย์ครับ
โอ้ โอ้
ไม่หวั่นไหวเนี่ยคือหมายความว่าคือมันก็อาจจะมีนิดนึงแต่ว่าไม่คล้อยตาม
ค่ะ
นึกออกไหมครับคำว่าไม่หวั่นไหวเนี่ยไม่ใช่แปลความหมายว่าหุ่นนิ่งเหมือนกับเป็นพระอิฐพระปูนไม่ใช่อย่างนั้นมีปั๊บแล้วคิดได้ทันทีแล้วจัดการแก้ปัญหาแล้วตัดออกไปเลยไม่หวั่นไหวเลย
โอ้โฮดีจังเลยเนาะ
ใหม่ๆอาจจะแลดูมากนะครับอ่าแต่ว่าถ้าจิตไม่โศกเศร้า ก็คือวางเฉย
ค่ะ
นะครับต่อไปถ้าอาจารย์ยังทำไม่ได้ มงคลที่สามสิบเจ็ดอาจารย์ไม่เกิดแน่ มีจิตปราศจากธุลี
โอ้โฮ ยังไม่เกิดจริง ๆ
ไม่เกิดเลยแค่มงคลที่สามสิบห้านี้เขาไม่ไหวแล้วนะ
<chuckles> ไม่ไหวแล้ว
นะครับเห็นไหมครับเพราะเพราะฉะนั้นมงคลเนี่ยจะยากขึ้นเรื่อยๆมงคลสุดท้ายครับอาจารย์มีจิตเกษม
<laughs> อ้อ เคยได้ยินชื่อน
จิตตเกี้ษมมีจิตตเกษมหรือจิตเกษมเนี่ยนะครับหมายถึงอะไรก็ตามแต่ที่เป็นลาภไม่มีลาภมียศไม่มียศนินทาหรือสรรเสริญหรือจะสุขหรือจะทุกข์จิตเราเบิกบาน
ไม่สด เบิกบาน
เบิกบานใช่ครับอิ่ม คำว่าอิ่มไม่ได้เป็นมีความหมายว่ายิ้มนะไม่ใช่คืออิ่มเอมว่าเออมันก็เป็นอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มันยากนะในการที่จะทำให้
ค่ะ <chuckles>
จิตมันเป็นเกษมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเนาะยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้
อืม
มงคล สามสิบแปด ประการที่อาจารย์ใจเด็ดกรุณาถอดจากทั้งบาลี
ครับ
ทั้งบทพระราชนิพนธ์ ยังไม่พูดถึงมุมใดมุมหนึ่งเลยนะคะ เอาเนื้อเนื้อว่าสิ่งที่จะเรียนเนี่ยสาระเป็นแบบนี้ ใช้เวลานานมากนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยนะครับคือมงคลสามสิบแปดประการเดี๋ยวถ้าผมจะเล่าต่อเนี่ยนะครับอาจารย์จะต้องทึ่ง จะต้องทึ่งมากเลยเพราะว่ามงคลทั้งสามสิบแปดประการนี้นะครับพระพุทธองค์ทรงแสดงเป็นพระคาถาภาษาบาลีเพียงสิบคาถาเท่านั้น
ค่ะ
แค่สิบคาถานะครับแต่แตกออกมายาวถึงสามสิบแปดเลยนะครับ พระคาถาประกอบด้วยมงคล สามถึงห้า ข้อ แสดงว่าพระพุทธพจน์ที่เปล่งออกมาหนึ่งครั้งเนี่ยมีมงคลประกอบมา สามถึงห้า ข้ออาจารย์ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะภาษาบาลีไม่มีคำเว่นเวอร์เยอะแยะ นะครับหนึ่งคำหนึ่งความหมายหรือหนึ่งคำกินความหมายออกไปได้กว้างขวาง
<chuckles> ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเห็นในตัวมงคลสูตรที่คู่กับมงคลสูตรคำฉันท์
ค่ะ
ในเนื้อหาที่เราจะเรียนต่อไปนะครับ ตอนท้ายจะมีคาถาสรุปอีกหนึ่งคาถาซึ่งชี้ให้เห็นว่าเทวดาและมนุษย์ปฏิบัติสิ่งมงคลทั้งสามสิบแปดประการแล้วจะไม่พ่ายแพ้ข้าศึกทั้งปวง มีแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ น่าสังเกตว่ามงคลข้อต่างๆที่รวมอยู่ในพระคาถาเดียวกันแสดงแนวคิดที่สัมพันธ์และเกี่ยวเนื่องกัน นะครับ อันเนี้ยคงต้องเอาไว้รอในรายการคราวหน้า เพราะว่าผมจะแยกให้เห็นเลยว่าในพระคาถามีสิบพระคาถาถูกไหมครับพระคาถาที่หนึ่งเนี่ยจะว่าถึงมงคลอะไร
ค่ะ
พระคาถาที่เท่าไหร่เท่าไหร่ คือแยกให้เห็นเลยว่าทำไมมงคลเนี่ยเราจึงแตกได้ถึงสามสิบแปดมงคลทั้งๆที่มีแค่สิบพระคาถาเอง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอาจารย์จะสวดมนต์วันนี้อาจารย์ลองกลับไปทำการบ้านล่วงหน้าเลย ว่าอาจารย์ลองไปหาดูซิว่าสิบพระคาถาในมงคลสูตรเนี่ยอาจารย์เอาไปท่องก่อนเลย และอาจารย์จะได้สามสิบแปดมงคลมาเลย เห็นไหมครับไม่ต้องรอท่องสามสิบแปดข้อ
ค่ะ
เพราะจำไม่ไหว
ค่ะ <laughs> เรียนเชื่อว่าแฟนรายการของเราหลายๆท่านนะคะ
นะครับ
ก็สวดพระคาถาเหล่านี้อยู่เป็นอาจิน
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติบูชาในระดับที่จิตสงบ ไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่มากระทบได้เยอะแล้ว
ครับ
แต่พวกเรา พวกเราในที่นี้หมายถึงตัวดิฉัน แล้วก็อาจจะเป็นนักศึกษากศน.หลายๆคนนะคะ ก็ยังอาจไม่ถึงบันไดขั้นสูงนั้น แต่มีคำสำคัญที่คุณหมออมรามลิลา ท่านให้ข้อคิดและดิฉันสงบได้เร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนคือ เมื่อเราเจอเรื่องอะไรที่เป็นผลกระทบ และเราสามารถก้าวผ่านมันไปได้ด้วยดี แปลว่าเราสอบเลื่อนชั้นผ่านไปอีกหนึ่งขั้นแล้ว
อืม ครับ
ง่ายดีนะคะ
ง่ายดีครับ
ค่ะ ดังนั้นเรียนก็จะฝึกจิตตัวเอง มันหวั่นไหว แต่เราจะไม่ตอบโต้ด้วยสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาต่อเนื่อง
ครับ
อาจจะเย็นช้าหน่อย <laughs> ไม่ใช่เย็นช้านะคะ
<chuckles> ครับ
เย็นช้าหน่อย แปลว่าอาจจะมีความรุ่มร้อน แต่เราไม่ได้ตอบโต้ให้เกิดความรุนแรง
ครับ
แต่ดิฉันก็จะพูดกับทุกคนเสมอว่า ฉันไม่ชอบเป็นนางเอกในนิยายน้ำเน่า ดังนั้นอะไรที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริง
<chuckles>
เดียนจะหาถ้อยคำที่จะเรียบเรียงขึ้น เพื่ออธิบาย ส่วนจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็อยู่ที่จังหวะและโอกาส และดิฉันก็จะสอนทุกคนเสมอว่า บางครั้งการที่เราเงียบไม่อธิบายอะไรเลย มันเหมือนการยอมรับไปโดยปริยาย อันนี้คือไม่ใช่กติกา แต่มันเป็นค่านิยมของสังคม
ใช่ครับ
บางกลุ่ม ดังนั้นคุณจะยอมเป็นคนผิด เป็นคนตามที่เขากล่าวหาหรือทุกเรื่อง แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องตามไปล้างเช็ดทุกหัวข้อ ไม่จำเป็น ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ
ทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งการฝึกจิตการได้บำเพ็ญในสิ่งที่ดีงามด้วยความตั้งจิตมั่น สติมาปัญญาเกิดแน่นอน เราจะมีวิธีจัดการกับปัญหาได้อย่างราบรื่น สงบ แล้วก็เหมาะสม
ครับ
แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วคงจะต้องลาทุกท่านไปก่อน รายการคราวหน้าก็ยังคงเป็นเรื่อง มงคลสูตรคำฉันท์พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกันต่อ แต่ช่วงนี้ขอให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าอาจารย์ใจเด็ดสรุปภาพรวมและองค์ความรู้พื้นฐานที่ง่ายที่สุด แปลไทยเป็นไทยมาให้ฟังช่วงหนึ่งก่อน วันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ